รวมดาราชายที่ร้องเพลงเพราะ เรียกได้ว่าดาราในวงการหลายๆคน นอกจากจะหน้าตาดี การแสดงเยี่ยมแล้ว บางคนมีเสียงอันไพเราะจนผู้จัดบางคนถึงกับจับไปร้องเพลงประกอบละครเลยล่ะค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูว่ามีดาราคนไหนบ้างที่มีน้ำเสียงสุดไพเราะจนได้ร้องเพลงประกอบละครมาแล้ว อันดับที่หนึ่ง ณเดชน์ คุกิมิยะ เรียกได้ว่าหนุ่มณเดชน์นั้นมีความสามารถรอบด้าน โดยเฉพาะการร้องเพลงที่เคยฝากผลงานเพลงมาหลายซิงเกิลแล้ว ส่วนมากเป็นเพลงประกอบละครที่ตัวพระเอกได้แสดงนั่นเอง อันดับที่สอง เวียร์ ศุกลวัฒน์ พระเอกแถวหน้าของเมืองไทย การแสดงก็เก่ง แถมยังร้องเพลงเพราะ หลายๆคนที่ได้ฟังเพลงที่เวียร์ร้องแล้ว ต่างบอกว่าเวียร์ร้องได้มืออาชีพจริงๆ อันดับที่สาม เจมส์ จิรายุ หนุ่มหล่อหน้าหวานที่ความสามารถไม่ธรรมดา โดยเฉพาะการร้องเพลง ซึ่งหนุ่มเจมส์ก็เคยฝากผลงานเพลงประกอบละครไว้หลายเพลงเช่นกัน อันดับที่สี่ ไอซ์พาริส นักแสดงหน้าใสที่มีเสียงร้องเป็นเอกลักษณ์จนเพลงของหนุ่มไอซ์นั้นกวาดยอดวิวไปหลายล้านวิวเลยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ เรียกได้ว่าดาราแต่ละคนนั้นไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่ความสามารถก็เต็มเปี่ยมเหมือนกัน